พี่ใหญ่ พี่โอเคไหมพี่ใหญ่ไททัน camera man แล้วตัวอะไรไว้นั่นผมไม่มีอะไรหรอก โชคดีที่ตรงนี้เหมือนไม่ค่อยมีสัตว์ประหลาดอะไรบ้างเท่าไหร่ แล้วพี่ก็รีบกลับไปอัปเกรดนะ เออพี่จำได้ว่าพี่โดนทำขาโดนขาขาดดิมันจะมีอยู่ที่หนึ่งตรงนั้นน่ะ ตรงทางเอ่อตรงทางนั้นที่มันจะมีขาพี่หล่นอยู่อะเพราะว่าเราเอสโตทะเลมาทิ้งขาพี่ไว้ตรงนั้นแล้วนั่งไข่ไว้นั่นอะ เออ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 พี่เชื่อมต่อขาได้นะเลยไอ้นี่ไข่ไปเนี่ยโอ้ยยิงเลเซอร์ใส่พี่ใหญ่ละ จีแมนจีแมนมันจะยิงออกจากตายไงจีแมนตัวปลอมนี่ไง เออ เอ่อดัด ดัตเชดอัปเกรด โอ้ยอัพเออโดโดลบสัตว์ ยะ นี่แกจะมาฆ่าฉันทุกที่เลยหรือไงฮะ ตามมาตะไกลหรือไง ที่ฉันมาที่นี่ ก็เพื่อให้แกเป็นลูกสมุนของฉัน แล้วพอแกเป็นลูกสมุนของฉัน ฉันก็จะสั่งแก ฆ่าไททันทีวีแมนกับไททันสปีกเกอร์แมน เอา มันหนีไปแล้ว ตามมันไปเร็ว ก่อนที่มัน จะหนีไปได้ อย่าให้มัน ไปได้เด็ดขาด ทำไมฉันต้องตามไว้เนี่ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ ก็ อืม